ขอให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ที่เสียสละเสียชีวิตมีพ่อขุนผาเมือง พ่อขุนศรีนทราทิตย์พ่อขุนรามคำแหงไล่ลงมาถึงพ่อพระนเรศวร และพระเจ้าตากสินรัชกาลที่1ถึงที่10ที่ได้ดูแลประเทศชาติมาบัดนี้ วิญญาณทั้งหลายได้ถูกกลั่นแกล้งรังแกจากมารจากปีศาจจากคนเลวด้วยเวทมนต์คาถา ดังนั้นจักรวาลเป็นสักขีพยาน คนชั่วอาธรรมต้องพ่ายแพ้ ต่อเมื่อคนดี เรียกร้องความยุติธรรม สวรรค์จะต้องรับรู้ จักรวาลจะต้องให้ความเป็นธรรม จะต้องกำจัดอบายมุขทุกอย่าง บนผืนแผ่นดินนี้ คนชั่วคนเลวให้ได้รับกรรมอย่างรวดเร็วรุนแรง หมดอำนาจ และให้เป็นผู้ออกจากประเทศอันสะอาดนี้ ขอให้คนดีมีจิตใจเข้มแข็งมีสติมีปัญญาเทพยดาทั้งหลายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของบูรพกษัตริย์เข้าสิงสู่ในจิตใจ ที่จะต้องตัดสินบริหารประเทศชาติด้วยความถูกต้องยุติธรรมเป็นประโยชน์และเป็นไปเพื่อคุณธรรม ดังนั้น ก็ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่กว่า ผู้มีบุญบารมีอธิษฐานใน สัจธรรมเพราะฉะนั้นหลวงพ่ออาจจะต้องเตรียมตัวทำพิธีนี้นะ